สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลนะครับแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับปะทะกับปอร์โต้นะครับเตะกันคืนนี้เวลาตี 2ตรงนะครับผม แมนซิตี้นะครับคุณอาเกโรนะครับกลับมาพร้อมลงเป็น11ตัวจริงนะครับแนวรุกยังคงวางใจริยัสมาเลสและก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับลงประสานงานกันเช่นเคยนะครับส่วนแดนกลางของแมนซีนะครับจะไม่มีเควินเดอบรอยนะครับจอมทัพที่ยังเจ็บอยู่นะครับ ส่วนปอร์โต้นั้นพร้อมใช้งานชุดใหญ่เต็มสูบนะครับนำโดย 3 แนวรุกอย่างเซซุสโคโรนานะครับมูซามาลาเก้นะครับแล้วก็หลุยดีอาร์นะครับปอร์โต้มาด้วยระบบ 4-3-3 ส่วนแมนซีก็มา 4-3-3 เหมือนกันนะครับแมนซิตี้เป็นเซียนรอบแบ่งกลุ่มเสมอมานะครับแต่ช่วงนี้มีโปรแกรมติดๆกันหลายนัดนะครับแถมตัวหลักหลายคนยังไม่ฟิตนะครับดังนั้นไม่น่าถึงขั้นถล่มเอาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าปอร์โต้เองนั้นมีประสบการณ์ในรายการนี้เยอะพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับกับเรทราคาที่ต้องยิงถึง2ลูกนะครับยังกินไม่เต็มแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับลองไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าแมนซิช่วงนี้นะครับเน้นชนะนะครับไม่เน้นถล่มนะครับอยู่รองสบายใจกว่านะครับผมเอาละครับฟันธงนะครับอยู่ปอร์โต้โก้จริงๆครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง